สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันพุธที่ 1 มีนาคม 2566 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกศน.ค่ะ จัดการแข่งขันกีฬากศน.เกม 2566 ระดับภาค กลุ่มศูนย์ส่วนกลางและกรุงเทพมหานคร ณ สนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยรามคำแหง กรุงเทพมหานครค่ะ นายคมกฤษจันทร์ขจรรองเลขาธิการกศน.รักษาราชการแทนเลขาธิการกศน.เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกศน.เกม 2566 ระดับกลุ่มศูนย์ส่วนกลางและกรุงเทพมหานคร โดยมีนางสุพรพันธ์นาคปานเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.กทม.เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของงาน และนายธนพัฒน์ขุนเทพ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการผลิตสื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เป็นผู้นำกล่าวคำปฏิญาณตนของนักกีฬาอาวุโส ทั้งนี้การจัดงานดังกล่าวค่ะเป็นการคัดเลือกนักกีฬาของส่วนกลางและกรุงเทพมหานคร เพื่อไปแข่งขันกีฬากศน.เกม 2566 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-19 มีนาคมนี้ ณ สนามกีฬากลางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระแก้วค่ะ สำหรับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะคะ มีกลุ่มศูนย์ส่วนกลางและกรุงเทพมหานคร 10 เขตเข้าร่วม โดยแบ่งเป็นสีชมพูกับสีเขียวค่ะ สีชมพูนะคะประกอบไปด้วยกลุ่มศูนย์ส่วนกลาง กลุ่มกรุงเทพใต้ กลุ่มกรุงธนเหนือ และกลุ่มกรุงธนใต้ค่ะ สำหรับสีเขียวค่ะประกอบไปด้วยกลุ่มโซนกรุงเทพกลาง และกรุงเทพตะวันออก